คุณภาพ สามารถพูดได้ขายได้นะคะ ไม่ต้อง overclaim อะไร ไม่ต้องว่ากินแล้ว
ค่ะ
เลิศวิเศษเขาไม่ให้พูด
สนใจสั่งตามไหมคะพี่หนุ่มสั่งได้นะ
มาที่พีชดีที่สุดในโลกเขาห้ามพูด พูดไปแล้วนะเมื่อกี้แค่ยกตัวอย่าง <laughs> เขาไม่ให้พูด
คุณหนุ่มก็โปรไหมคะพี่หนุ่ม
<laughs> เขาไม่ให้พูดนะคะ
อืม
ขายได้ทุกอย่างขายได้สามารถ
โลกถ่าย
PR ได้ข้างหลังสังเกตเห็นว่า มันจะมีของว่ามาดิพีชประกอบไปด้วยอะไรด้านหลัง แล้วก็ มาดี concentrate ประกอบไปด้วยอะไร พูดได้นะคะ
กดถ่ายรูปให้ใหม่นะ
ไม่ต้องกลัว
มันไม่ตรงหน้าไม่ได้
กฎหมายเราไม่ได้ค้ายาบ้า
อ๋อ
เราสามารถพูดได้ แล้วก็จะยกถึงเคสของลุงพล
มันคือดับ
กับพี่บ่าวหอมนะคะที่มีประเด็นเรื่อง
แบตหมดหรือเปล่าครับ
ไม่หมด
โฆษณาเกินจริง ถามว่า
มันดับเหรอ
สินค้าทุกวันนี้เป็นไปได้ไหม
ดับ ไปแล้ว มันดับไปแล้ว
ทุกยี่ห้อหมดอะค่ะถ้าเขาจะจิ้มนะคะ
เออ
เราก็เคลมได้แล้วเรื่องของ
ได้ล็อกอิน
หมายที่ถึงลุงพลกับพี่บ่าวหอมนะคะ เราก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ได้ไหม
ยืนยันชัดเจนว่า
ได้ไหม
เคลียร์เรียบร้อยแล้ว
ถ่ายนี่เลย
ถ่ายแต่ว่าตรงไหม
ในทางที่ถูกที่ต้องนะคะค่ะ
ตรงตรง
ขอบคุณค่ะ
โดยที่ ขอบคุณค่ะ โดยที่ user คือ ผู้กระทำ ไม่ต้องเดินทางที่กรุงเทพ นั่นหมายความว่า
โอเคได้ค่ะ
เรื่องของเราเป็นเรื่อง
มันจะช่วงแรกนะ
สามารถมอบหน้าต่อกันได้ มันเป็นเรื่องสามัญ นะคะ มันไม่เหมือนคดี อาญานะคะ มันก็เป็นเรื่องของกฎหมายอาหารและยา ถามว่า เคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้ นะคะ ให้ทุกท่านมั่นใจในตัวพี่ ถ้าเชื่อว่าดิฉันใช่ โปรดให้ความไว้ใจนะคะ เราจะดูแลในสิ่งที่ควรจะดูแล นะคะ เพราะฉะนั้นเคสของลุงพลกับบ่าวหอม จบนะคะ FC จบไหมคะ เหมือนจะมีคำถามอยู่
ครับ
อ่ะ จบแล้ว แทนแทน นี่ มีหลายท่าน กั้นใจกั้นใจนิดนึงทำเหมือนใน sound effect ไม่มีพี่กล้วย ไม่เป็นไรแซวเล่น ยิ่งไม่เปิด sound ยิ่งเปิดเสียงจะไม่ค่อยดังอยู่
มันก็มี
นะคะ
คนเข้ามาค่ะ
พี่อ้ออย่าเพิ่งแจกใบปลิวพี่อ้อใจเย็น ให้ทุกคนสนใจพี่คนเดียวตอนนี้ห้ามสนใจคนอื่น <coughs> หลายท่านถามนะคะว่า รู้สึกตั้งแต่เดือนมีนาเนาะลุงเนาะ
คนกำลังนอนอยู่นะคะ
ว่า
คนกำลังตื่น
มันมียอดสะสมที่ลุง สะสมจาก Intensive Com ที่ลุงควรจะได้มีไหมค่ะ ก็เรียนตรงๆนะคะว่าหลังจากมีนามาแล้วเนาะโควิดมันมา ต่างๆมันก็
อย่าเพิ่งไปไหนกันนะคะยังอยู่นะคะ
ค่อนข้างลำบาก แต่พี่เองก็พยายามจะสร้างกระแสไม่ว่าจะเป็นการ ได้ยินไหมคะ
ไม่ได้ยิน
หายแล้วค่ะเสียงหาย
พี่กล้วย
เสียงหายแล้วค่ะ
เสียงหาย ฝากดูกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปนะคะ
พี่กล้วยเป็นทั้งศิลปินเป็นทั้งคอนวอยนะคะ
ทุกอย่าง ยังอยู่นะคะ
พี่กล้วยหายอ่ะ
เข้ามา
ไฟดับเหรอ
ไฟดับ
ไม่ดับครับไม่ดับแต่เสียง
ไม่ดับป้ามีอยู่
มีไฟอยู่ไฟสีแดงขึ้นอยู่
ฮัลโหล
ยังครับ เริ่มมีเสียงแต่ยังไม่ออก
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับครับ
โอเค ค่ะ ต้องโล่ต้องโล่ค่ะ ก็วันนี้ค่ะ จากความสามารถ ของทุกท่านนะคะ ไม่ใช่ของพี่คนเดียว ไม่ใช่ของลุงพล ไม่ใช่ของป้าแต๋น ไม่ใช่ของหมอลำคู่ขวัญค่ะ จากการที่เราร่วมมือร่วมใจกันทุกๆคนรวมทั้ง FC ทุกท่านที่อยู่ณตรงนี้นะคะ วันนี้นะคะเรามียอด ครบ 10,000 บาทนะคะเอ้ย10,000 กล่องลุงพล เพื่อมอบอินเทนซีฟคอมให้ลุงพลวันนี้จำนวน
100,000 บา
100,000 บาท
ท
ก็ขอบคุณมาดี้พีซนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่
ค่ะ
100,000 บาทครับลุงได้แล้ว
ทำให้ นะครับ เรียกว่าครั้งที่3มั้ง
สี่แล้วค่ะลุง
ครั้งที่4เลย
สี่แล้ว
ลุงเนี่ย
400,000แล้วครับ
ครั้งที่ 4
ร้านจะแตกแล้วนะลุง
400,000 แล้วนะ
<laughs> ครั้งที่ 4แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็
ดีใจกับ
เรียกว่า ก็อย่างที่ยูทูบเบอร์ พวกเราทุกคนนะครับเป็นพ่อค้าร่วมกันนะครับ
ตอนนี้ 400,000แล้วนะครับลุงได้แสนที่สี่นะครับ
เราทำทุกอย่างด้วยใจ นะครับผลตอบแทนก็จะ ผมเรียกว่า คือผลประโยชน์นะครับไม่ว่าค่าตอบแทนต่างๆยูทูบเบอร์เองก็ได้แบบสมน้ำสมเนื้อนะครับ แบบเหมาะสมนะครับกับสิ่งที่ทุกคนได้รับ ทำให้ทุกคนทำงานแบบไม่รู้จักเหนื่อยนะครับ